ดีทุกๆคนด้วยนะฮะ วันนี้อยู่กับเกม Roblox แมปผีนะ ก็วันนี้ก็ไม่ได้เล่นเกมลง YouTube นาน เพราะว่าไม่มีคอนเทนต์ลงนะ ก็วันนี้ก็ได้มาเล่นนะ ก็นี่ มันคืออะไรยังไงก็ไม่รู้นะ อืมก็หาคอนเทนต์ลงนะ อืม ตัวนี้เปิดได้ไหมไม่ได้ ห้องน้ำทุกคน อุ้ยส่องกระจก นี่เทียน นี่เปิดได้ เปิดให้หมด นี่อาบน้ำกันทุกคน วะ อืมโอเคอาบเสร็จแล้วไงต่อ <laughs> สาหัว มันต้องมีอะไรโผล่มาเนี่ยชัวร์เลย อุ้ย ไม่สนละไม่สน อาบอาบต่อเลยไม่สนละ อุ้ยประตูเปิด ทำไมประตูเปิดอ่ะ อย่าทำแบบนี้ อุ้ย What the fuck โอเคคนรอบที่สองนะเมื่อกี้ตายเร็วไปหน่อย มันเป็นแมปผีแบบสั้นๆนะไม่มีอะไรมาก อันดับแรกแล้วก็เหมือนเดิมนะก็สเต็ปเดิมแล้วก็อาบน้ำไป อันนี้แหละของแท้ เฮ้ย รอบนี้มันปิดแรงจัง เสียงอะไรอ่ะ ไม่ได้ใส่หูฟังนะ เนี่ยเสียงประตูเปิดอ่ะ เฮ้ยโผล่หน้ามาทำไม นี่มันยังโผล่อีกเหรอวะ เฮ้ยแม่งปิดไฟด้วย นี่ไปแล้วเฮ้ยเฮียแม่งอยู่ข้างหลังนี่ ไปยังวะ อุ้ยเฮียโผล่มาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย What the fuck โคตรโหดเลย เออ ก็อยากรู้ว่าถ้าอาบจบมันจะเป็นยังไง ทุกคนรอบนี้ ถ้าเกิดว่าเราอาบน้ำเสร็จแล้วมันจะเป็นอะไรหรือเปล่าอันนี้สงสัย อืม ลองแบบอาบแบบไม่สนแบบไม่สนแบบอะไรยังไงอย่างเงี้ยอืมอาบแบบอาบไปเลยอ่ะ แบบไม่สนเลยอืมอาบแบบไม่สนโลกอะ ช่วงแรกๆก็ยังไม่มีอะไรนะช่วงไอ้ตาหัวเลย อ่ะอันนี้ อาบแบบไม่สน ไป มันจะโดนบอกวะ ไม่โดนหรอกมั้ง นานจัง เนี่ยประตูมันเปิดแล้วเนี่ย อย่า เฮ้ยมันปิดไฟเฮ้ยเสียงปิดไฟอ่ะ อุ้ย ไม่โดนเหรอ เนี่ยมันเปิดไฟ เนี่ยมันปิดไฟอีกแล้ว ทำอะไรอ่ะ อ้าวแบบไม่สนอ่ะอะดิ อุ้ย อะไรอ่ะเสร็จแล้วเหรอ
หลอดเต็มยัง
เอ้า <laughs> กูมันต้องโอ้ คุณ กว่าที่เคย เอ้าชนะเลย โอเคก็จบแล้วนะ ก็ มันเป็นแมปสั้นๆ อืม ก็แบบว่า ถ้าเราแบบสระหัวแบบ ถ้าเราลืมตาขึ้นมา เอ้เนี่ยเราจะโดนผีหลอกนะอืมก็สระสาไปมันไม่มีอะไรหรอกนะก็เป็นแมปสั้นๆ อ่ามาเล่นให้ดูนะ นี่ดูวีรกรรมผีมันทำ ปิดไฟเปิดประตูสองหน้าเข้ามาดู โอ้อะไรเนี่ย หมดแล้วนะทุกคนก็จบคลิปแค่นี้ขอบคุณครับ